Roll ที่สองในสาม สอง หนึ่งไปคนแบบพิถีพิถัน สะบัดช่อและยงโยน เพียววานิลาจากตู้แบบธรรมดาเออผมจะได้เอาไปขี้โม้อะไปคุยจากฟันเหลืองเนี่ยจนแบบถูกับเหงือกจนกลายเป็นฟันสีขาวอ่ะเกินมาเลยเหรอ มาเลยเหรอ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนักลารายนะครับวันนี้คุณอยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะครับผม เอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องผมเพราะว่ามันมีแสงสะท้อนเยอะแยะมากมายนะครับผมแนะนำเป็น Off Start Zero เลยนะครับตอนนี้นี่ครับผมใช้มาเป็นเดือนแล้วบอกเลยว่านุ่มเบาสบายไม่ว่าจะใส่หูฟังใส่ลำโพงเข้ามาที่หูหรืออะไรนะครับไม่รู้สึกถึงความหนักเลยลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับอย่าลืมใส่คีย์โค้ดผมด้วยนะครับลดทันทีหนึ่งร้อยบาทครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น CGC Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย CGC Thailand ครับผม ซึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมาเปิดกาชานะครับผมเป็นตู้ rate เพียววานิลาและนะครับผมลูกเกดนะครับก่อนจะอัปเดต patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในอีกวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเราจะมาเปิดส่งท้ายแต่เปิดธรรมดาไม่ได้เราต้องมาเปิดก่อนอีกครึ่งชั่วโมงเซิร์ฟจะปิดอ่า เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันแบบของจริงจัดจ้านเลยมาดูกันว่าจะมาหรือเปล่านะครับผมแล้วคลิปวิดีโอต่อไปเราก็ซัดต่อกันเลยนะครับผมสำหรับตัวใหม่นะครับผมนี่ตัวละครที่กำลังจะเข้าใหม่นะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้คือครีมสตรอเบอรี่หวานหวานอันแน
너무 연약 해.
่
뭐 재밌는 거 없나? 야, 답답했는데 잘 됐다. <laughs> 전부 부숴버리면 돼? 이게 다야? 좀 더 놀자. 야호! 내가 방금 알아낸 게 뭔지 알아? 원래도 셌지만 더 세졌어. 쿠키런 킹덤.
แน่ คือกี่ไหลที่เก่าไปเข่งดาวด้า
내 마 음대로 할 거 야.
เหมือนมาโปรโมทให้เลยเนาะเหมือนจะมาโปรโมทให้คลิปวิดีโอให้กับเขาเลยนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเปิดของดองกันดีกว่าวันนี้ผมเตรียมมาบอกเลยว่าหนึ่งแสนสองหมื่นเพชร เอาเราไปลุยกันเลย เอาละครับผมเนี่ยผมก็ได้เตรียมมาหนึ่งแสนสองหมื่นเพชรเป็นที่เรียบร้อยดูบนขวาเป็นยังไงเออถึงไม่ได้เล่นแต่ก็ยังเติมเฮ้อไม่ได้ขึ้น สุดยอดจริงๆกับผู้ชายคนนี้นะครับเขาเรียกว่ามันรวยไงรวยจะไม่รู้เอาเงินไปไหนไงเออ นะครับผมเดี๋ยวเราเปิด สี่สิบ สี่สิบ นะครับผมและนี่นะครับสุด meta ที่ฮิวสุดโหดจนตาเอกต้องพูดคำว่าสมุนไพรเนี่ยนะ ตก meta ไปแล้วนะ เป็นยังไงนะครับผมก็ที่เบอร์ไปเลยละกันมันมาแบบตัวเดียว เงียบเฮ้ยโอ้โห เหงาเลยชาร์จเลยครับเอาไปก่อนหนึ่งตัวท้วนไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมเรายังมีอีกหลายดอกนะครับผมมานี่ครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มสุ่มนะครับคุกกี้ลูกเกดดำกันไปเลยครับผมไป อืมครั้งแรก เฮ้ยพ่อมดนี่ดีหรือร้ายผมลืม ทัวร์เลย skip เลยละกันโอ้จัดแต้มไมเลจกันมาเต็มข้อล่อเต็มแข้งนะครับผมโอเคครับผมไปแล้วสำหรับ roll แรก roll ที่สองในสาม สอง หนึ่งไป มา โอเค จำได้ตัวนี้แหละของดี จับเออยังไงคนแบบพิถีพิถัน สะบัดช่อและยงโยนกดเลยละกันอืมให้มันรู้ว่าถึงจะ เล่นไม่บ่อยแต่หัวใจ ยัง carry เหมือนเดิม คุกกี้รสสตอรี่ เอาเว้ยเอาละเว้ยยังไม่ใช่อย่าตื่นเต้นนะโวคาโดครับต่อไป วีสเก็ตบอร์ดอันนี้แหละ เกินมาเลยเหรอ มาเลยเหรอโอเค แม้จะอยู่ในมุมมืด เฮ้ย นี่มัน นี่มันที่เขาเรียกว่าราชานี่หว่า อืมขอเอฟเฟกต์แบบโหมกระหน่ำอ่ะ เป็นยังไง เอานี่คัดเลยปะ กลับเลยปะเนี่ยเอา ครบแล้วเหรอ กลับบ้านได้เลยปะเนี่ย เฮ้ยมันจะเกินไปแล้วพี่ฟุกไม่มีอะไรหยุดยั้งผมได้จริงๆว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จักเพียววานิลาเดี๋ยวรู้จักเดี๋ยวรอพี่แป๊บเดียวพี่ขอเปิดตู้กากพวกนี้ก่อนเดี๋ยวรอพี่แป๊บเดียวโอ้โห ติดกันแบบรัวๆสองตัวโชว์เด็กๆไป ให้ตาตรึงสองตัว นั่นไงโอ้โห ปากผมมันแบบกายสิทธิ์อะเด็กๆยังงงว่าเฮ้ยทำได้ไงวันนี้ ปากผมมันกายสิทธิ์จริงๆคุกกี้นางฟ้า และก็เป็น ครับโอ้ my god อะไรครับเนี่ยไม่มีการหลุดเลนเลยอะครับ เกินลูกเกดดำ เปิดสองครั้งมาสองตัว โอ พี เกินนี่มันลางแห่งเทพเจ้าวะเนี่ยราชาคงใช้เขาไม่ได้แล้วมึงเนี่ย ดวงมันจะดีเกินไปแล้ววะ สุดเกินมาอีกตัวปะเนี่ย ยังไง โอ้ยเกินโอ้อันนี้มันระดับเทพเจ้าแล้วมั้งเฮ้ย พูดเล่นนะ อืมข้ามเลยละกันโอ้โหดู ดูเชยชมนะน้องๆนี่นิ้วโป้งเนี่ยสิบห้าล้านก็ไม่ขายเข้าใจไหมครับ เชยชมซะอืมหลอกข้างนี้อะข้างนี้แพงข้างนี้กดข้างนี้เอาไว้หยอก เนี่ยเก่งราคาข้างนี้ของจริงเอผมว่าถ้าดวงมันจะมาสักขนาดนี้นะอย่ารีรอเลยครับผม ไปให้ดูกันทั้งราชอาณาจักร แปลกๆแล้ววะ แปลกๆแล้ววะ อ้าวรู้เรื่อง รู้เรื่อง skip ยังไม่ได้แสดงว่าพลังของเรายังไม่พอครับไปตู้ธรรมดาไปก่อน อ่าเป็นยังไง แม่มดน้อยโดเรมีอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวไม่คาดหวังไม่คาดหวังไม่ได้ไม่แปลกอืมไปเรื่อยไปเรื่อยจริง ต่อเลยแล้วกัน โอ้ ตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ เนี่ยสองหรือสามสองหรือสาม ทูหรือทีโอ้ทู ถ้าไม่เลิกป่านนี้นะอันดับหนึ่งนะในเอเชียนะ และ ยังไม่ใช่ตัวนี้พี่ลังฟ้าอันนี้แหละหอมกลุ่น มาแล้ว โอ้ dark choc นะ bro และ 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 วานิลามันออกได้ปะวะ โอ้ชะเอม เฮ้ย โหดไม่เปลี่ยนนี่คืออะไรครับเนี่ยเชิญผมกลับมาเล่นแบบจริงจังเหรออืมก่อนจะไปดูกันต่อในครึ่งหลังนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้มีแรงมาว้าให้ทุกคนฟังไป อีกหนึ่ง อ๋อเหมือนจะเงียบแต่ไม่เงียบนะดูดีๆดูดีๆดูดีๆกูเนี่ยไม่เงียบเสียงดังเลยสัส มาเดี๋ยวผมจะเปิดยัดตู้นี้ไปอีกสามครั้งนะครับเพราะว่าเขาเขียนว่ามีโอกาสนะครับได้เพียววานิลาด้วยนะครับซึ่งโอกาสมัน ศูนย์จุดศูนย์ห้า เนี่ยผมว่าไม่มีการคณามือทั้งสิ้นกดเลย แปลกๆ แต่แม่มดก็ยังยิ้มให้ ไปละกู โอ้โหเฮ้ยออกนะเนี่ยตัวเดียวแต่ออกนะเนี่ยเอสเปรสโซ่ร้อยยี่สิบเนี่ยเห็นปะอันนี้คือมานะแต่ว่ามันเต็มมันตันแล้วไงหรือเปล่าวะ ไม่รู้มั่วต่อไปครับอ๋อมันจะเอา สามพัน เลยเหรอมันไม่เอาแปดเศษเหรอแปดเศษบวก สองพัน ไม่ได้เลยไง โอ้เรียบร้อยพอหมดมา skip เลยละกันเศษชัยเอ็มมาอีกหนึ่งครับผมโอ้โหผมว่าตู้นี้ค่อนข้างยากครับต่อไปครึ่งหลังนี้เหมือนคนไร้น้อยปะเนี่ยพละกำลังมันเหมือนยังไงไม่รู้อะโอ้ย เก้าพัน เก้าพัน เพชรแล้วเนี่ยโอ้ยแปลกๆอีกที สุดท้าย เออมา แล้วมันยังไงแล้วมันยังไง เพียววานิลาโชว์ไปลูกๆพ่อ ก่อนเซิร์ฟปิด บีบขยี้บรุมเกิดเป็น ออสตัดพัน เออขายหมดอะกูอะมาดิ แล้วถ้าผมบอกเลยนะครับถ้าไม่อยากจะดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้ากันแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับผม และและและ นี่คือ นมสดอืมเออมันก็มีตัวเก่งๆหลายตัวเหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับผมและเพื่อนๆอาจจะเห็นเพชรของผมที่มันมีเป็นแสนเยอะแยะมากมายนะครับอยากรู้ว่าผมเติมจากไหนนี่ครับผมแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยครับและนี่คือขั้นตอนง่ายๆสามสิบวินาทีในการเติม Cookie Run นะครับผ่าน ซี จี ซี Thailand นะครับไปดูกันเลยไปเอาละครับผมวิธีในการเติมเงินง่ายๆสามสิบวินาทีครับผมไปเริ่มกันเลยอันดับที่หนึ่งนะครับผมเข้าลิงก์เว็บเกม ซี จี ซี Thailand นะครับหรือข้างใต้ description นี้เลยนะครับผมสามารถกดเข้าไปได้เลยหรือว่าแอดไลน์นะครับผมอันดับที่สองนะครับผมบอกเกมที่เราอยากจะเติมครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรต่างๆนานานะครับ Cookie Run Genshin ทำได้หมดทุกอย่างครับเมื่อเลือกราคาเสร็จแล้วนะครับผมทำการโอนเงินไปที่บัญชีนะครับแล้วก็ให้ ไอ ดี ของเรานะครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสามารถเข้าเกมไปเล่นได้อย่างเพลิดเพลินเลยครับผมตามรูปภาพที่เราขึ้นให้ตลอดเวลาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับบอกแล้วว่าดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมหลังจากที่ผมได้ฟาร์มมาอย่างหนักหน่วงเหลือแค่สองครั้งนะครับสำหรับวานิลา ไปไม่ต้องรอการันตีโอเค ประตูเป็นสีรุ้ง เฮ้ยโอ้โหไม่มีการโยนไม่มีการหันมามองไม่ชายตามองเลยอันนี้ของจริง โอ้คุกกี้แดกตังอะดิโธ่ มาต่อครับเดี๋ยวเราไปเข้าไปเปิดในกิวกันหน่อยดีกว่าไปชูครีมกันอีกสักห้าครั้งครับผมไป เย็ดเค ยังไง ยังไงใส่คลิปเลยละกัน เย็ดเค มาอันแรกก็ได้ประดับเลยครับผมเอ้ยเหมือนจะมีดวงต่อเลยละกัน skip โอเค อันนี้เค็มปีต่อไป skip ต่อไป ปั๊บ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 ไฟติดครบห้าดวง skip โอเคสูตรเดิมเลยครับผม ประดับมาหนึ่งอันเหมือนเดิมไปอีกหนึ่งครั้งไฟติดหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาหน้าก้มไปลองหม้อแล้วก็กด ไอ้โอ้นึกว่ามาเป็นตัวมาแค่เศษยังครับยังยังไม่จบแน่นอนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะไปสุ่มต่อนะครับผมอีกห้าครั้งแต่ขออนุญาตเถอะ ครั้งนี้แหละเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขามันต้องมาแล้วเพียววานิลาสุดยอดเมตาหิวจนลืมคำว่าสมุนไพรไป นี่มาแค่สองตัวได้ปะเนี่ย แม่มดจ๋า โอเคไม่มองตา ไปเดี๋ยวเราจะเปิดตรงนี้อีกห้าครั้งนะครับอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรครับผมไป ทำไมตู้พวกนี้มันออกง่ายจังวะ โชว์ไปเลยโชว์วานิลาไปแบบเพียววานิลาจากตู้แบบธรรมดาเออผมจะได้เอาไปขี้โม้อะไปคุยจากฟันเหลืองเนี่ยจนแบบถูกับเหงือกจนกลายเป็นฟันสีขาวอะ ตัวแรก และคุกกี้สวิน อันนี้แหละครับ เพียววานิลา เออนมสดต่อไป และและและที่ทุกท่านรอคอย ขอต้อนรับวานิลา เรียบร้อยเอาหมด ผมขอจับคุณในข้อหาฟันหลอโอ้ยไมเลจกระจายไมเลจกระจุยต่อไปอีกหนึ่งครั้ง โอ้ยคนเดียวเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ยังไงครับเนี่ย แม่มดก็ยังรักและยังห่วงใย ไหนวะเพียววานิลานี่มัน เด็ดขนาดไหนอยากรู้เนี่ยกล้าหาญ ขอเชิญทุกท่านต้อนรับเพียววะนิ เฮ้ยเหนื่อยวะเวลาทำคลิปพวกนี้ไปที่สุดท้าย เอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะลูก รู้เรื่อง ยัง ยังไม่จบมันเมามือเหลือเกิน อีกทีได้ไหม เออปิดฉากกันแบบดีๆสามตัว สามตัวดูใครไม่เคยเห็นครับ ดูไม่ทันนะดิผมเองก็ดูไม่ทันเอาละเป็นพิมพ์สีลุงแสดงให้ข้าเห็นด้วยเถิน ว่าเพียววานิลาจากตู้ธรรมดามีจริงเบอร์รี่ จ้าเอกาหัน เฮ้ย ดีใจดีไหมเนาะผมว่านะครับไปดีกว่า <laughs> ครับผม เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตดองไว้อีก เก้าหมื่น นะครับเพื่อนะครับที่จะรอรับตัวใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราเปิดกันต่อเลยนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้เป็นไงดีไหมอ่าและในคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์แนวเปิดกาชานะครับเดี๋ยวนี้ไม่มีเกมไม่สุ่มไม่สุ่มเลยนะครับใครอยากจะแนะนำเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับส่วนวันนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านคุณนั่นแหละที่มาดูนะครับขอบคุณด้วยนะครับผมเจอกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าที่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ เอาละครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ปิดคลิปนี้ไปนะครับและนี่คือของแถมครับผมไป นี่ของจริงมันอยู่ท้ายคลิปไปน้องชาย ยังไงยังไงยังไงของจริงมันอยู่ท้ายคลิปวิดีโอ end credit end credit นี่มันของจริงกูบอกเลยใครที่มันปิดคลิปเร็วๆอ่ะเออไอพวกนั้นมันรีบของจริงมันอยู่ end credit เฮ้ยแปลกๆอีอะโวคาโด คือเคยดูปะเคยดูปะของจริงอ่ะมันต้องอยู่ท้าย end credit เออเอาไปเล่าไปบอกพวกต้นคลิปด้วยที่มันกดปิดไปอ่ะ นี่ของจริงอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละเพื่อน ตรงนี้แหละโอ้โห กูบอกแล้วของจริงมันอยู่ตรงนี้ไอ้น้องชาย หายเปรตกูไป เออสคริปต์เลยละกัน ยังมีอีก ยังมีอีกหัวเดียวโดดๆเข้าไปในมิติว้าเป็นการเวลา อืมตาแดงไปน้องบ่าวไป ไปน้องบ่าวไป